ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຈະມາພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາຊົມບັນຍາກາດນາບ່າວດອນນະພີ່ນ້ອງ ຍາມແລງໆ ຊົມບັນຍາກາດຕອນຕາເວັນຊິຕົກພູ <laughs> ພາຊົມໄຮ່ຊົມນາ ທົ່ງນາຂຽວໆ ເจี๊ຍບ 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 ເອົ້າ ຍັງ ສະບາຍດີຕິ ເອົ້າ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດ້
ສະບາຍດີນະ
ສະບາຍດີງາມກ່ອນລູກ ໄວໆ ສະບາຍດີງາມກ່ອນ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ປ້າລຸງ ບອກຕິລະ ແບບນັ້ນນຳໄວໆ ບຸ້ງບຸ້ງ
ເປັນຫຍັງ ຄຽດໃຫ້ພໍ່ບໍ່? ຫຶ? ບັນຍາກາດຍາມແລງພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນພິກນີ້ສູງໆ ໃຫຍ່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເປັນໝາກແລ້ວເນາະ ເປັນໝາກແລ້ວ ເກັບໄປຂາຍໄດ້ລະ. ຖົ່ວກໍເປັນ ໝາກຖົ່ວ ມັນຄືໝາກນ້ອຍເນາະ ຕົວນີ້ເນາະເຮີ້ຍ ບໍ່ຄືນະຫັ້ນ ຕົວນີ້ໝາກໃຫຍ່ ຕົວນັ້ນໝາກໃຫຍ່ເດ້ ແຊບຫວຍ. ບໍ່ໝາກກັບພິກໃຫຍ່ໆ ເນາະ ນີ້ຮະ ພິກຂາວເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນ ດຽວມັນບໍ່ທັນໄດ້ສຸກ ມັນກໍຍັງດິບຢູ່. ເຂົ້າກໍຂຽວງາມ ຂຽວອຸ້ມທຸ່ມຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳກໍເອົາເຂົ້າເລີຍເນາະ ເຂົ້າຄູ່ມື້ນ້ຳ. ເຂົ້າກໍຫາກະໄດ້ເດືອນໜຶ່ງເນາະ ມື້ອື່ນນີ້ກໍພໍດີຄົບເດືອນໜຶ່ງເນາະ ມື້ອື່ນນີ້ພໍດີຄົບເດືອນໜຶ່ງເນາະ ເຂົ້ານາ ຫຼັງຈາກທີ່ດຳແລ້ວ. ຕົ້ນພິກນີ້ງາມເກີນ.
<laughs> ย่างเจ้าสิว่าอยากได้แต่เดี๋ยวนี้มันต้อง มันนาหลายเฮ้ยจะไปไส ฮะ
เก็บบักถั่วกินเด็ด
เก็บบักถั่วกินเด่น เก็บหมักถั่วกินเล่น กินเล่นได้ยังไง
กินบ่
สบายดีนะดิก่อนจะกินบักถั่วกิน สบายดีพ่อแม่ปลาดุ้งกันติลูกได้ ไม่
สบายดีก่อน เก็บเองบ่ แม่เอาขับ จะสิเก็บเป็นแต่บ่
โอ้ยเก็บบักถั่วเอง <laughs>
พูดพูดไปเก็บหมากนะมันจังไงอ่ะหมากนี่ก็ได้อ่ะนี่ดิ
เก็บนะแม่
เอ้า เอ้ยไผสิฮักเอาเนี่ยน่ะ
ว้ายปีนบักถั่วก็บ่เป็น
เน่เก่งเก่งอ่ะดูวะ เอ้ยบ่ทันล้าง แม่ไปล้างน้ำให้ก่อนถือก่อนน้องนะ อ่ะถือไว้ก่อนมาเดี๋ยวไปล้างน้ำลงเด้อ
ไปล้างน้ำเด้อ
โดยแต่ว่าสบายดีก่อน
สบายดีพ่อแม่ปลาดุ้ง
ปีปารุ
สบาย
จับบาย
ดี
ดี
พ่อแม่
แม่
ปลาดุ้ง
ปารุ
สวัสดี
กาฟี
สวัสดีค่ะ
ปิตา
<laughs> กินบักทั่วน้ำคิงเด้อ ไป
<coughs>
ตะกี้เห็นบ่บัก
จะนอนก็สิได้เข้าเมื่ออะไรเพิ่นยัง
เขือต้นน่ะมันงามเด้ปลูกอยู่อันนั้น
เป็นไง
เหงาไม้ใหญ่กว่าหมู่เลย
อ๋อ
เป็นหมากกะบ่กำลัง
กำลังเป็นหลอก นี่เด้
จักหน่อยก็ได้เก็บบักเขืออีกแล้วเนาะลงตลาดอีกแล้ว
<laughs>
มันหลายเพราะว่าปีนี้ปลูกหลาย
มื้อนี้พี่น้องผักชีกินบ่ทันเนาะ มาว่าบ่ได้กินมันเนาะ มันแก่นี่มันซื่อแล้วนี่ <coughs> ส่วน ซุ่มนี่กันนี่มันบอกเกียนกินบ่ทันนั่น นี่ผักสลัด ผักสลัดนี่ก็ซ้ำพอดีกินเนาะเฮ้ยเนาะซ้ำนี้เนาะ
กำลังแซ่บ
คะน้าก็พอดีกินนะคะน้า ใหญ่หมดอ่ะเมื่อวานเนี่ยเอาไปผัดอันนี้ ผัด
เป็นหยัง
คะน้า
เป็นหยัง
หมดแดงนะหมดแดงนะฮะ
ใช่ใช่ใช่แม่เบิ่ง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  โอ้ยใหญ่สัตว์
มันยังกัดเฮาอยู่ หมดแดงซุปน้ำผักหอมป่น
เก็บออกเก็บออกมาไม่ละมาครัวให้นะ
แล้วสิไปเกลือปลาก่อนพี่น้อง
เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งปลาเฮิงล่ะ
ใส่ใส่ใส่เอาพุดออก
เลยอัปเดตปลา จัก ใหญ่ส่ำใดล่ะ
เก็บออกให้ลูกกินปลาเลยเลย
น้ำก็ขุ่นแห้ง ใหญ่ส่ำใดแล้ว ก็สิใหญ่เติบแท้ โอ้ นี่ ใหญ่เติบ ส่ำนี้ก็กินได้แล้วพี่น้อง เราบ่ได้จับ บ่ได้จับกินเนาะ ยังเคยเอาหยัง เอาจั่งใด คือบ่หลายปานใดเนาะ
มันอิ่มบ่จัก ข้อยเกลือมันหลายมื้อเช้า
มา
เกลือได้หลาย
ไป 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 มื้อนี้ก็อยากสิลมๆแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้อง
ได้เด้อ
โดย อิหยังลูกคิง ไปพาพ่อไปเขาต้นพริกนะไป อุ้มเขาต้นพริกนี่ ไป อากาศเย็นดีพี่น้องเอ้ย ลมว่อยๆ <laughs> เขาเฮ้ย เขาอ่างเฮ้ย อุ้มน้ำคิงเขามาเฮ้ย สิถ่ายรูป แล้วปิดคลิปนี่สิถ่ายรูป เธอก็มายืนอยู่ข้างหน้าตอนนี้ฮะ สิถ่ายรูปให้ โอ้ คือ
คือว่า
เข้ามาใกล้ๆ ติ
อะไร อย่าบักพริกเบี้ยเนาะ ไอ้เฮ้ย
แม่น้อยมันมาเนี่ย
กินนะ กินนะ
ลองกินไหมซองหมา
เอ้ยเผ็ดเติบได้เฮ็ดมาเนี่ยนี่ เฮ็ดมาเนี่ยนี่ก็เผ็ดเติบเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันมันอันนั้นคันมันที่จริงเบี้ยแนวมันนี่ใหญ่ๆเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
คันมันสุกคันมันแห้งหน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ย
มันคือสูงแท้เนาะ
อ่อนซ้อนเพราะมันงามเนาะ รักษาได้เนี่ยนี่เด้ปลูกเป็น
งามไม่ดีพี่น้องเอ้ยบักพริก
เดี๋ยววันอาทิตย์สิเก็บไปขาย
อืม
วันอาทิตย์สิเก็บลงขายตลาดพี่น้อง สิให้อีพ่อเก็บให้เนาะ
ถ้าเบิ่งพี่น้องคลิปขาย
งามๆเนาะแต่ว่าก็กินกับเพอเนาะว่าซั่นซะกินกับข้าวเปียกเนาะพี่น้องเนาะ
กินกับหยังก็ได้คือกันหั้นแหละว่าแต่มันเผ็ด ว้าว ก็มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องคลิปนี้เนาะ พาพ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศในหน้าห้วยอีกคือเก่า <laughs> แม่นบ่คิง นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี